สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้สิพามาชมวิธีขุดมันครับพี่น้อง ขุดมัน อ่าเริ่มต้นนี่ก็ ถอดคานใบมีดซะก่อนครับ ถอดคานใบมีดครับ หลายคนถ้าใช้รถน้อยนี่ก็สิได้ถอดนะครับ ถามว่าคือได้ถอดเดี๋ยวผาหนามลางเทื่อร่องมันสูงพี่น้องร่องมันสูงมันอาจจะค้ำกับใบมีดนะครับ ต้องถอดครับ นี่กำลังทำการเคาะสลักออกครับ เดี๋ยวคลายน็อตบ่กี่ตัวอยู่ มีน็อตยกยกผานอยู่ น็อตยก สลักสองสองตัวข้างในครับ เอา อยู่กับภารกิจขุดมันหนีฝนครับพี่น้อง
ยังอยู่ นี่ไง ดูง่ายจริงวะ นะ มันเดินเดือบเดินเดือบอยู่ได้ขนาดอยู่ไปอยู่เห็นอย่างเออค่อยๆค่อยๆมันมันมันผีป่ง เออ
ข้าตัวนี้อาจิบ
เรียบร้อยครับพี่น้อง
มาเอ้ย
ดี
โอ้ย สงสัยมันงัดกันดี เดี๋ยวว่าต้องจะต้องเอาข้านตัวนี้ไปว่าง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้มันอันนี้มันนั่น ถ้าจะกระตัวเอา
เน็กเน็กขาดตรงเลย เอามือโคตรขาดดู
เอ้ยเอ้ยพอดีอ่ะ เอาลงมา เอาเฮ็ดมาเฮ็ดมา
เดี๋ยว
เด้อ
นี่ดูอ่ะแล้ว
เด้อ สิออกต้น เรียบร้อยครับถอดคานถอดคานใบมีด เอากันโดนเติบครับ ต่อไปก็สิ ยกครับพี่น้อง โอ้กวัดครับขอโทษ อุ้ยลมเหมือนกันไงพี่นี่
ฮะ ว่าเก็บน้ำมันหรอบ่ ฮะเก็บน้ำมันหรอบ่
ตอนนี้เราอยู่ที่แถว เอ่อเสี่ยงแก้วครับพี่น้องมันเสี่ยงแก้ว อำเภอน่าจะดอนมดแดงหรือเปล่าครับไม่แน่ใจครับ กับหน้างานขุดมันครับขุดมันหนีฝน เก็บ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด S P สิลมหรือบ่ลมพี่น้อง อันนี้เป็น รถน้อยยกครับ ถ้ารถน้อยยกนี่ก็เอารถน้อยได้ครับพี่น้อง รถน้อยควดก็ได้ โอ้มันก็ขึ้นเป็นหัวเป็นหัวเนี่ยเลยครับ ภาษียกประมาณเกียร์หนึ่งนะครับถ้าเป็นแบบนี้ ยกเกียร์หนึ่ง ถ้าว่าถอดเอ่อขั้นไม่มีหรือว่าถอดใบมีดนี่ มันก็สิตัดตัดแบบตอนี่ครับพี่น้องตออยู่หัวหัวมันนะครับ ตัดไปมันก็บ่งาม หน้างานก็เป็นตะลมดีคือกันครับอยู่นี่ เพราะว่าข้องหนึ่งนี่ย่ำอยู่สองสามเที่ยวนี่อันตรายเด้ นี่ ขุดมัน ขุดมันสำปะหลังครับพี่น้อง โอ้ถอดคานออกถ้าถ้าสูงๆแนวนี้มีใบมีดนี่ต่ำนะครับ อู้ โอ้ย โอ้โชคดีที่บ่ล่มหลายครับพี่น้อง หลายคนบอกว่ามันนี่ราคาดีกว่าข้าวน้ำหนักมันได้ครับพี่น้อง เอา อันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถเล็กกับยกร่อง เอาว่านิ่มๆครับนิ่มๆ โอ้ถือว่าฝนมาห้วยเนี่ยก็ยกง่ายครับ สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ